สวัสดีครับ วันนี้พบกับบ่าวบลูส์ สไตล์ ห่างหายกันไปนานนะครับกับคลิปบ่าวบูนะฮะน่าจะประมาณลงไปล่าสุดน่าจะปีกว่า ก็เกิดเรื่องราวมากมายในชีวิตจนไม่ได้ทำคลิปให้ทุกคนได้ดูนะครับ ต้องขออภัยอย่างยิ่งแต่ว่าหลายๆท่านก็ไปเจอกับบ่าวบูตามที่ต่างๆ ไปเจอกันที่งาน OHANA มีติ้งนะครับ ก็ถามกันมาเยอะนะครับว่าเมื่อไหร่จะลงคลิปอะไรเงี้ยหลังจากนี้ผมจะลงคลิปบ่อยๆ ก็รบกวนมาดูกันด้วยแล้วกันนะครับ อย่างที่บอกว่าเรื่องราวเกิดขึ้นในชีวิตมากมายจนได้สตูใหม่อันนี้มานะครับ อาจจะแปลกตานิดนึง แล้วก็วันนี้จะเป็นคลิปพิเศษอย่างหนึ่งที่เราจะ ไม่ได้ทำคลิปคนเดียวแล้วนะครับ
ไม่ได้ทำคลิปคนเดียวแล้วนะครับ
นี่คือเงา นี่แหละเงา นี่คือความจริง ที่ได้จาก
วันนี้บ่าวบูจะเปิดตัวหวานใจของบ่าวบูซึ่งเป็นอดีตดีเจการีน่าทอล์กนะฮะสุดยอดดีเจที่แบบว่าน่ารักอ่ะผมจะบอกว่าหวานใจของผมคนนี้เนี่ยเขาเป็นคนคิดคอนเทนต์ซ่องตีซ่องตี
ซ่องติง
นี่ขึ้นมาด้วยนะครับเป็นคอนเทนต์ที่แบบว่าบ่าวบูเนี่ยแพ้มากคือการกินเผ็ดนะครับโอเคเดี๋ยวเราไปเจอกับหวานใจบ่าวบูก่อนดีเจอุ๊บอิ๊บครับ
สวัสดีค่ะ
อ่า
君の虜になってしまえば。
สวัสดีค่ะ ชื่ออีฟนะคะ ไม่ได้เป็นดีเจแล้วค่ะ <laughs> นิสัยไม่ดี วันนี้นะคะเราจะมาทดสอบกินเผ็ดของทั้งคู่กันว่าใครจะกินเผ็ดได้มากกว่ากันโดย
แพ้ตั้งแต่ยังไม่เริ่ม
<laughs> โดยการกินไหนมาม่าไหน นี่ อันนี้เป็นมาม่าอ่าอ่าน
<laughs> อันนี้นะฮะเป็นมาม่าอ่า เนี่ยมาม่าเผ็ดอันนี้นะครับซึ่ง
<laughs> มันอยู่นี่
อีฟบอกว่ามันเป็นความเผ็ดระดับแบบว่าสองล้าน
เนี่ยเขามีเขียนอยู่
สองอะไรวะ
นี่สองล้านสอง
สองล้านสองซึ่งเป็นเผ็ดที่สุดคือเราก็เคยกินมาม่าเผ็ดเกาหลีอะที่มันเผ็ดๆมากอะซึ่งใช่สองล้านสองอะไรวะอะไรสกอร์สกอร์วิกอะไรสักอย่างอะความเผ็ดอะเราจะมากินกันว่ามันเผ็ดขนาดไหนเราก็จะมีกติกาด้วยของที่ว่าแก้เผ็ดอะน้ำเปล่าของที่บาบูคุ้นเคยนะครับน้ำตาลสดนะฮะแล้วก็มีช็อกโกแลตมีนมหวานมีนมเปรี้ยวนะฮะ
อือฮึ โคตร นมเปรี้ยว แล้วก็มี
แล้วก็มี
น้ำอัดลม
น้ำอัดลมนะครับแล้วก็น้ำท่อมท่อมท่อมมี
นั่งร้องไห้
ท่อมมีอันนี้ก็อันนี้คือแบบว่าของแบบว่าคู่กายอยู่แล้วนะฮะ
แล้วก็เราจะกินกันคนละคำ แล้วก็เป่ายิงฉุบกัน ถ้าใครชนะจะได้เลือกฉลากในนี้
ฉลาก อืม
เลือกว่าจะได้กินของแก้เผ็ดทั้งหมดกี่คำ
อ่า
คนแพ้ก็ต้องทนเผ็ดไปอีก
อ่า
เทิร์นหนึ่ง
อีกเทิร์นหนึ่ง
อ่า ก็คือถ้าพี่จับได้ห้าพี่ก็
อืมกินห้าคำ
เลือกได้ว่า เออใช่
ใช่ไหมดูดสมมุติว่าได้นม
เออ ก็ดูดนมนม
เราก็ดูดนมดูดนม
ดูดนม
ไปห้าอึกห้าอึกก็ได้ ถนัดเลย แต่ <laughs> ถ้าได้ศูนย์เนี่ยก็คือว่า
ก็อดแดก
คือชนะ คือมีทำไมเนี่ยกติกาเนี่ยคือแบบว่ามีศูนย์เข้ามาด้วยเพื่ออยากรู้แค่นั้นเอง
เพื่อเพื่อเพื่อให้ลุ้นไงว่าดวงชะตาพี่มันจะเป็นยังไง
แล้วคือสรุปว่าก็คือว่าถ้าสมมุติว่าจับได้ศูนย์ก็อดไป
อือฮึก็อดไปแล้วก็เป่าแล้วก็กินกันใหม่คนละคำแล้วก็เป่ายิงฉุบใหม่
แล้วก็เป่าใหม่ผมบอกไว้ก่อนนะครับคลิปนี้ไม่รู้จะจบตรงไหนนะฮะอาจจะจบที่โรงพยาบาลก็เป็นได้นะครับเพราะว่ามันเผ็ดมากโอเค
เออ เอาเลยไหมเดี๋ยวเราไปต้มก่อน
เดี๋ยวเราขอไปต้มก่อนแล้วกันครับเอามาม่าไปต้มแป๊บหนึ่ง
โอเคเจอกัน
บอกเลยว่า
ดูสี
สีมันแดงมากอ่ะเนี่ยดู
เห็นไหม เส้นชมพูน้องน่ารัก
อ๋อเส้นมัน ชมชมพู
ชมพู
ชมพู
<laughs> จากผมจาก
ชมพูนะ ไม่มีกลิ่นอะไรเลยหอมพริกพูดตรงๆว่าอีวเขาเป็นคนชอบกินเผ็ดมากนะครับแต่ว่าบาบูกินไม่ได้
หอมฉุน ใช่แต่ว่าเป็นคนกินเผ็ดไม่ได้อือหือ
มันกินพริกมาเลยอ่ะ
อ่าอันนี้คลุกเสร็จแล้วก็จะเป็นสีประมาณนี้นะคะ
แดงมาก
เอาเลยไหมเฮ้ยมือสั่นเลยอ่ะอ่ะให้ดมให้ดม
โอ้
หอม
ผมว่าใครที่ชอบกินเผ็ดนี่น่าจะชอบนะอะไรพวกเนี้ย
อืมไม่เคยกินนะคะอันนี้เป็นครั้งแรกโอ้โห ทุเรศ
โห
นี่ให้เท่าหนูให้เท่าหนู
น่าเนี่ยเท่าเลย
ขาดอีกขาดขาดอีกประมาณขาดอีกนิดนึง
โอ้โห คือเก็บทุกเม็ดเลยไงมา มานะหนึ่งสองสาม อืม มา
แป๊บนึง แป๊บนึง
เร็ว
ใช้เล็บก่อน
เร็ว
ไป
ยันยิงเยาปากกระเป๋ายิงจุบจุบ
ยาวปะปะ
โอ้โห
เอา
เอาเลย
หนู เอาน้ำเปล่า
น้ำเปล่าอ่ะ ฉลาก
เดี๋ยวได้สูตรนะอีฟ โอ้ยเชี่ยเผ็ดมาก เผ็ดมากทุกคน เพื่อให้ลุ้นไงว่าดวงชะตาพี่มันจะเป็นยังไงเพื่อให้ลุ้นไง อุ้ยร้อนเลยอ่ะอ่ะต่อต่อต่อแป๊บนึงแป๊บนึงหนูม้วนก่อนไอ้เชี่ยอดกินเฉย
เฮียเดี๋ยวนี้มามา ก็กินดีวะ
เฮ้ยกินก่อนกินก่อน
ไม่อยากกินแล้วอะ
อ่ะเหลือห้าคำอุ้ยเชี่ยเผ็ดมาก ไปยังหนึ่งสองสาม
ใจยิงเราปะเออยิงยุกยุก
อ่ะ พูดดิพูดดิ
เออ
อ่ะ ไอ้ เดี๋ยวได้สูตรนะอีฟไอ้ โอ๊ย พี่ต้องอย่าคิดว่ามันเผ็ด
เผ็ดชิบหายเลยตอนเนี้ยโอ้ย
พี่ต้องทำ พี่ต้องแบบว่ามีจุดโฟกัสอย่างอื่น ไม่กิน ไม่กินอีกแล้วทุกคน เจ็บไหม
โอ้ย
เจ็บไหม
เจ็บเจ็บ
เออหายเผ็ดยัง
โอ้ยทั้งเจ็บทั้งเผ็ดไอ้เหี้ย ยอมยอมยอม
ยอมเลยเหรอ กูเพิ่งสองคำเลยนะ
เหี้ยเผ็ดจริง
โหเผ็ดมาก เผ็ดแบบ เผ็ดร้อน หวาน แต่ว่าอร่อย
ไม่เอาแล้ว
อร่อยนะ
ไม่เอาแล้ว
เบบ <laughs> ไม่ไหวเหรอ
อืม
เผ็ดมากเลยเหรอ
อืม เหมือนคลิปนี้เราก็ได้มาให้ทุกคนให้หายคิดถึงนะครับแล้วก็ได้มาปรับรูปแบบคอนเทนต์บางคอนเทนต์ที่เราไม่เคยทำแล้วจะมีเข้ามานะครับก็อยากให้ทุกคนติดตามกันไปเรื่อยๆนะครับติดตามทั้งบ่าวบูเองแล้วก็ติดตามทั้งอีฟด้วยแล้วก็หลังจากนี้ก็คิดว่าน่าจะได้ดูคลิปกันแทบทุกอาทิตย์แน่นอนนะครับ ก็ค่อยๆสลับกันไปเป็นคอนเทนต์ที่ผมทำกับอีฟบ้างเป็นคอนเทนต์เกี่ยวกับดนตรีบ้าง หรือเป็น vlog บ้าง มันเผ็ดมาก มันเผ็ดมากจริงๆคือทุกคนอาจจะมองว่าบ่าวบูแม่งกากว่ะลองดูนะครับอยากให้ทุกคนลองนะฮะ
นั่งซื้อซีด
ลองไปหากินดูนะครับแล้วก็ใครอยากให้บ่าวบูกับอีฟทำอะไรก็ลองคอมเมนต์เข้ามานะฮะ ตอนนี้บ่าวบูก็มีช่องทางเอ่อ TikTok ให้ได้เอ่อติดตามได้รับชมนะครับอีกหนึ่งช่องทางนะครับแล้วก็ช่องบ่าวบลูส์ สไตล์นะครับ
ฝากกดติดตามพี่บูไว้ด้วยนะคะ เดี๋ยวอีฟจะแบบออกช่องบ่อยๆ
น่าจะออกบ่อยอยู่
บ่อยๆ เดี๋ยวจะชวนพี่บูทำ ทำนู่นทำนี่ไปเรื่อย เดี๋ยววันไหนแบบว่าเรามีทริปไปเที่ยวก็จะอัดเป็น vlog มาให้ทุกคนดูนะคะ ว่าเราสองคนไปเที่ยวแล้วเป็นยังไงบ้าง
นอกจากกินเผ็ด
ใช่ เพราะว่าคอนเทนต์นี้ก็ต้องจบแค่นี้ เพราะว่าพี่บูม ก็ทุกคนก็พิมพ์มาใต้คอมเมนต์นะคะว่าพี่บูกากมาก พี่บูกากมาก พี่บูกากมาก
อ่ะแล้วช่องทางส่วนตัว
ก็ฝากกดติดตาม ไอ จี นะคะ ไม่มีอะไรมาก พี่บูให้ลงแต่พี่บูอย่างเดียว
<laughs>
ไม่มีอะไรเลย มีแต่พี่บู
เออแล้วก็อีกก็มีช่อง TikTok นะครับเดี๋ยวไงบ่าวบูฝากไว้ให้ฝากลิงก์ไว้ให้ทุกคนติดตามนะครับ
ครับ
ขอบคุณมากครับ
สำหรับคลิปนี้ก็จบแค่นี้เราไม่ได้เล่นอะไรกันต่อแล้วเพราะว่า
จบแค่นี้ ใช่
ยกธงขาวแล้ว
ยกธงขาวแล้วครับหลังจากนี้ผมเล่นแต่ผีผ้าห่มแล้วครับอย่าลืมนะครับกดไลค์กดแชร์กด
เรียบร้อย
subscribe นะครับกดติดตามของเราทุกช่องทางของเราสองคนด้วยนะครับผมสำหรับวันนี้บ่าวบูและน้องอีฟขอลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับบ๊ายบายเจอกันใหม่
อ่ะ บ๊ายบายสวัสดีค่ะ จบ อด อ่อน กะโหลก กะลา ปลาป๋อง
นั่งร้องไห้ ใต้ต้นท่อม น้องทำพันนี้ได้พรือลวงทำผิดอะไร นั่งร้องไห้ ไม่ไปไหน